ลิ้นไหรัดเนี่ยเขาตั้งไหนวะ ขาวแน่ๆวะ
นี่แถวช่องเจ็ดเหรอ ช่องเจ็ดเหรอ
วางลงใหม่วางลงใหม่ เอาไอ้โต้
ดูรอย
คือตอนนั้น ทำไมถึงชนนะครับ
ก็มองดูข้างทางนะครับพอดีช่วงนั้นหันไปดูพอดี ก็หันมาอีกทีนึงก็เบรกแล้ว ลากล้อ
ไม่ได้หลับไม่ได้อะไรเหรอ
เบรกไม่อยู่แวะเซเว่นที่อยู่ในก่อนจะมาถึง
อ๋อแวะก่อน
ครับ
คือมันเป็นเพราะอะไรฮะ
ผมเผลอเลยครับเผลอแล้วเขาจอดอยู่พอผมมองซ้ายมองอะไรเบรกซ้ายไป เบรกก่อนชนเขาอยู่
ครับ มันหนักด้วยป่ะรถ
ก็มันหนักด้วย
บรรทุกอะไรฮะ
ยิปซัมครับ
อ๋อเป็นยิปซัมจะเอาไปไหนฮะเนี่ย
ไปเชียงของครับข้ามลาว
อ๋อข้ามลาว
รถลาก
มีรถมาขนถ่ายเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคือมันเป็นแค่เฉพาะหัวเนาะ
ใช่ใช่ เบรกแล้วมันไม่อยู่จริง
เบรกไม่อยู่เลยใช่ไหม
ครับดูรอยลากรถหนัก นี่เป็นครั้งแรก
หรอ มาคือเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือเผลอมองข้างทางเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือไม่ทันแล้วใช่ไหม
พอหันมาอีกทีนึงก็ ถึงท้ายเขาแล้วจะถึงท้ายเรามองเห็นก็เหยียบเบรก ก็ลอยลาก
ค่าเกียร์บ้าง
พอชนแล้วทีนี้ยางมันระเบิด มันเอารถไม่อยู่มันก็เลยเตลิดเข้าร้านเขา
ครับตอนนี้ค่าเสียหายนี่เขายังไงบ้างฮะ
ประกัน ให้ประกันดูแลครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มา
มาตั้งแต่เช้าแล้วครับก็กลับแล้วเขาเดี๋ยวก็ไปลงบันทึกประจำวันอยู่ครับ
ช่วงตอนเกิดเหตุนี่คือตอนนั้นลุงทำอะไรอยู่
อันเขาไปซื้อของอยู่ครับน้อง
ครับ
ซื้อของแล้วก็เอาของเข้ามาไว้ในรถ เปิดประตูแล้วก็เอาไอ้เครื่องดื่ม เอาไปวางไว้เบาะรถแล้วก็ว่ายออกมา พอดีว่า มีแม่ก้าเอาของหวานมาส่ง ก็ที่นี่ก็แม่ก้าก็ เอามาส่งเรียบร้อยก็ว่ายหันหน้าผมก็ออกมา เดี๋ยวรถ10 ล้อเทรลเลอร์มาก็มาสวมใส่ลากรถไป ก็เริ่มหันหายแวบไปกับตาก็ยืนงงอยู่นะครับ
ครับตอนนั้นไปซื้ออะไร
ซื้ออันของบ้าน ร้านสิริไฟบุญ
ครับ
เป็นไอ้จำพวกเครื่องดื่มอาหารสัตว์ ขนม นมเนยอย่างนี้ครับ มาซื้อกับข้าวตอนเช้าแล้วมาแวะเอาของแห้งที่ร้านสิริไฟบุญครับ
เอาไปขายเหรอ
มาขายตอนเช้าครับ แล้วช่วงในรถกระบะนั่นก็มี อาหารสดทุกอย่างครับที่ซื้อมาเต็มรถนะครับ
เป็นร้านขายของชำ
ร้านขายของชำครับ
ความเสียหายตอนนี้คือมีอะไรบ้าง
ก็คงว่าคงกับข้าวกับปลานะครับเสียประเมิน ราคานี่ก็ อยู่ประมาณ
เดี๋ยวรถเนาะ
7-8 พันครับ รถเสียหายทั้งคันครับ ผมรู้ว่ารถมันจะซ่อมได้ก็ไม่ได้นะครับ มันตึงเหลวเอาไปหมด เพราะผมสภาพเนี่ยครับ
แต่วันนี้มาคนเดียวเนาะ
พอไปตลาดไปคนเดียวทุกเจ้าอยู่แล้วครับ
วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์
ครับ ฤกษ์ดียามดี ปีใหม่เพิ่งกำลังเริ่มไปวันแรก
ครับ
แล้วก็ไปเจอเหตุร้ายครับ ก็เลยว่า ป้าดวงจะได้ปีใหม่มานี่ มันดวงบ่ค่อยดีครับ ว่าจะได้โม่นะ จุลุกำลังไปเปิดวันแรก ยังบ่ทันถึงบ้าน มารถมาเฉี่ยวชนรถกระบะเนี่ย ก็เลยว่าความเสียหายก็คงจะมีมากอยู่ เพราะว่ารถทั้งคันเนาะ ผมฮู้ว่าเป็นนั้นรถก็ดีทำมาหากินทุกวันเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ยังบ่ฮู้ว่าเฮาจะมีรถตี้ไหนมาทดแทนได้เตื้อนะ เพราะรถมันตึงใจ๊ก๋านบ่ได้แล้ว ก็จะบ่ฮู้เนี่ยจะได้เดี๋ยวนี้
ถือว่าโชคร้าย
ครับ
ในท่ามกลางโชคดีที่เราไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
ครับ ดีแล้วว่าตั๋วเฮานี่ยังปลอดภัยอยู่ เฮาบ่ได้เจ็บได้ไหม้ ได้รถมันเสียหายไปเนาะครับเนาะ ครับ เตี้ยครับ
ครับ จะเอาทะเบียนรถไปซื้อหวยไหม
ก็ <laughs> แต่ละคนก็เก่งอยู่ มันฮู้ว่าเจ้าเก่ามันก็จะได้หมด
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้อายุ 60 ครับ
ในหมื่นวัด ในหมื่นวัด
อ๋อ
ในหมื่นวัด ของสมชาย
เออ จะถ่ายออกไปนั่นเจ้าของ
มันมาแล้วมัน
ลงมาแล้ว
สมชาย เออ น่ะ
เนี่ยสมชายน่ะ
เนี่ย ถ้ามันขำกับแม่นรถจนนี่มันตายแล้วเนี่ย นั่นมันออกมา
มันออกมาแล้วเนาะ ดวงของมันนั่นน่ะ
มันดวงของมันน่ะ มาเอาของเขาใส่กับเนี่ย เออ มาแล้ว ถ้ามันจะขำมันรถหลังไปถูกใส่เสาไฟฟ้าแน่ๆ เลยอะ นั่นน่ะ
อันนี้แกมาด้วยกันหรือเปล่า
บ่ไม่ คนหนึ่งเป็นคนมาขาย นี่ นี่มาละ มาละ มาละ มาแล้ว มาแล้ว ต้มนั่น อันก็ ถ้าสมชายมันอยู่ตี้หน้ารถนี่มันตายนั่นน่ะ
มันชิดรถไปเลยน่ะ
ชิดตังข้าง
ถ้าตั๋วมัน ขวา เออ ถ้าตั๋วมันคาอยู่ใน ข้างขวาเลย ไปเรียบร้อยเลยนะ
นี่ยายกำลังติ้วของมา เอ้า แล้วก็เล่าหารถแกหายไปไหนน่ะ
เออ นี่เมียมันน่ะ เมียมันน่ะ
เจ๊กี้
ฮะ
เจ๊กี้
เจ๊กี้เหรอ
เจ๊ต้องหารถ รถอยู่ไหนไหน
เออ
ครับ ช่วงที่เกิดเหตุนี่คือเวลาประมาณกี่โมง
ประมาณ 5 โมงเศษๆ อะ ตั้งทีวีก็มาออกแล้วนั่นน่ะ
ครับ
ตี 5 5 นาที
เออ นั่นน่ะ เพิ่งจะ 5 โมงอะ แล้วยายเปิดร้านตี 3 นะ ตอนนี้ยายออกมา เอ้า สมชายรถไปไหนเหียเนี่ย กำลังตามหา ก็ยายวิ่งไปดูหน้ารถ ก็นี่เห็นโชเฟอร์อยู่นั่น ยายว่าตัวเองหลับในก่อ หลับในก่อน่ะ แกบ่ตอบ ยายวิ่งไปดูหน้ารถ เอ้า รถปิกอัพหายไปไหนน่ะ ยายเลยกลับมาหาสมชาย ตี้เจ้าของรถอะ สมชายรถตั๋วอยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล มันถูกจนเข้าไปในฮั้วบ้านหลังติดเนี่ย ว่า อุ้ย สมชายมันเป็นหยังก็ดีละ โชคดีน่ะ ไป
ได้ยินเสียงรถชนไหมครับ
เฮ้ย ดังสนั่น เพราะยางมันระเบิดตวยน่ะเนาะ ดังขนาดอะ แล้วขี้ฝุ่นนี่เต็มจ้ะ นั่นน่ะ ต้องมา
ตอนนั้นตกใจเนาะ
ก็แปลกใจอยู่ แปลกใจว่า
เอ้ย รถหายไปไหน
รถหายไปไหนนะ แล้วยายก็วิ่งไปหน้ารถพ่วงนะ
ครับ
เพราะไอ้หน้ารถพ่วงก็บ่มีรถ เอามันไปไหนเหีย ถ้าลูกบ้านเขาก็วิ่งกลับมาหาเจ้าของรถ สมชายรถไปไหน ก็อยู่ในรั้วนั่นน่ะ มัน ถ้าบ่มีรถคันนี้นะ สองหลังถัดจากหั้นน่ะ เสียหายมากเลยอะ รถคันนี้สกัดไว้เนาะ มันชนทางซ้ายขวานะ ก็เอาหัวซุกเข้าหั้นเลย พอดีแกติดเบรกมือไว้ มันลากไปได้ แต่ลงมาก็ว่า เออ บ่าคนเป็นหยังก็บ่เป็นหยังละ มีประกันเป็นหยังนี่นะ บอกอีก
เขาเป็นลูกค้าประจำที่
ลูกค้าประจำ แกหยุดไปหลายวัน พอมีงานศพน่ะ สัก 10 วันเนี่ย บ่ได้มากาดนะ
แล้ววันนี้แกมากับใครครับ
แกมาคนเดียว ทุกวันแกมาคนเดียว
อ๋อ
แล้วลูกค้าอื่นไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่แก แล้วแม่ค้าคนนั้นน่ะ จะรอเอาของมาส่งแกนั่นน่ะ ไหนจะเดินมานั่นน่ะ นี่ตกใจเหมือนกันนี่ ต้องพามาห้องขวัญแล้วนั่นน่ะ ตกใจ
ครับ